สวัสดีครับ แนะนำมอเตอร์ไซค์มือสองครับ คันนี้เป็น Yamaha R สิบห้า ตัวโฉมปัจจุบันนะครับ จดทะเบียนปี สองพันสิบเก้า ครับ เดี๋ยวดูสภาพรถโดยรวมก่อนนะ
โดนไหม เฮ้ยซื้อเก้าห้า
จดทะเบียนปี สองพันสิบเก้า นะครับ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย กว่ากิโลครับ คันนี้เนี่ย เอ่อ แสงไฟหน้าปัดเรือนไมล์เนี่ยมันไม่ขึ้นนะครับ ก็จะมองเห็นได้ประมาณอย่างเงี้ยครับ เหมือนที่เราเห็นอยู่อย่างนี้ แต่การ การแสดงผลต่างๆนี่ขึ้นตามปกติครบถ้วนนะ เพียงแต่มันไม่มีแสงไฟเรือนไมล์มันไม่ขึ้นครับ ฟังเสียงเครื่องก่อน เครื่องดีนะครับ นิ่งเงียบครับ คันนี้เนี่ยตั้งราคาขายไว้เพียง สี่หมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ ถ้าสนใจยังไงเนี่ย โทรติดต่อได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง สอง เก้า แปด ครับ ต่างจังหวัดนี่ถ้าจะให้จัดส่งทางไปรษณีย์ยังไงนี่มีระบบเก็บเงินปลายทางนะ โทรมาคุยกันได้เลยครับ ส่วนรูปภาพเพิ่มเติมครับ แล้วก็ช่องทางการติดต่อต่างๆเนี่ย เดี๋ยวผมจะลงลิงก์ ของคันนี้นะ เดี๋ยวผมจะลงลิงก์ ไว้ใต้คลิปนี้อีกทีหนึ่งนะครับ คลิกเข้าไปดูได้เลย ฝากกดกระดิ่งกดติดตามไว้ ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมีรถเข้ามาใหม่เพิ่มเติมครับ ขอบคุณครับ